ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวใหม่ล่าสุดของ Toyota Fortuner GR Sport 2025 รถยนต์ SUV ที่ผสมผสานระหว่างสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีล้ำสมัย และความสะดวกสบายอย่างเต็มที่รถรุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่สปอร์ตและหรูหรามากยิ่งขึ้น พร้อมคุณสมบัติที่ทันสมัย เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมแก่ผู้ใช้ทุกการเดินทางจะกลายเป็นเรื่องสนุกและเต็มไปด้วยความสะดวกสบายดีไซน์ภายนอกของ Toyota Fortuner GR Sport 2025 มาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ ที่ดูดุดันและไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้นตัวถังมีลักษณะโฉบเฉี่ยวและเน้นความแข็งแกร่งด้วยเส้นสายที่ดูแข็งแกร่ง รวมทั้งการตกแต่งด้วยอุปกรณ์ชุดแต่งที่เน้นความสปอร์ตและหรูหราทำให้รถรุ่นนี้มีความโดดเด่น และน่าจับตามองเมื่ออยู่บนท้องถนนภายในห้องโดยสารของ Fortuner GR Sport 2025 นั้นถูกออกแบบมาให้มีความหรูหรา และสะดวกสบายมากขึ้นวัสดุภายในคุณภาพสูง ช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียม พร้อมทั้งเบาะนั่งหุ้มหนังที่ให้ความสบายอย่างเต็มที่ระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ และเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การขับขี่ในด้านสมรถนะ Toyota Fortuner GR Sport 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 ลิตรที่สามารถผลิตพลังงานได้อย่างยอดเยี่ยมส่งผลให้รถรุ่นนี้สามารถขับขี่ได้ทั้งในเมือง และในเส้นทางที่ยากลำบาก โดยมีระบบกันสะเทือน ที่ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองต่อทุกสภาพถนนได้อย่างดีเยี่ยม ช่วยให้การขับขี่มีความมั่นคง และสะดวกสบาย ตลอดเวลาเทคโนโลยีใน Fortuner GR Sport 2025 ได้รับการอัปเกรด ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยมีระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินนอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์และกล้องรอบคัน เพื่อช่วยในการจอดรถรวมไปถึงระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่เพิ่มความสะดวก ในการใช้งานด้านความสะดวกสบายรถรุ่นนี้มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ที่สามารถรักษาความเย็นให้เหมาะสม ได้ทุกสภาพอากาศเบาะที่นั่งสามารถปรับระดับได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมกับพื้นที่ในห้องโดยสารที่กว้างขวางทำให้ผู้โดยสาร ทุกคนสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายสำหรับวันที่เปิดตัว Toyota Fortuner GR Sport 2025 คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทย ในช่วงกลางปี 2025 โดย Toyota ตั้งเป้าหมายที่จะนำเสนอรถรุ่นนี้ให้ก่อ ฮับตลาดที่ต้องการรถยนต์ที่ผสมผสานทั้งความหรูหรา และสมรรถนะที่สูงการเปิดตัวนี้ จะเป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ในตลาด SUV อีกครั้งในเรื่องของราคา Toyota Fortuner GR Sport 2025 คาดว่าจะมีราคาสูงกว่ารุ่นธรรมดาเล็กน้อย เนื่องจากมีการอัปเกรด ในด้านสมรรถนะและฟีเจอร์ต่างๆ แต่ด้วยความคุ้มค่าในด้านการใช้งานและเทคโนโลยีที่ทันสมัย Fortuner GR Sport 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถ SUV ที่มีทั้งความสปอร์ตและความหรูหราในการขับขี่